大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะครับ กับ Volume ทู Wow ของ Into One นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ แอบมี spoil ออกมาเล็กๆนะครับ ว่าน้องๆเนี่ยจะได้จับฉลากเลือกห้องเลือก roommate กันนะครับ และก็แอบมีรูปเนี่ยว่าน้องๆเนี่ยจะอยู่ห้องแบบไหนกันบ้างออกมานะครับ ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยโอ้โห แอบแบบอืมจะพูดยังไงดีอะคือ เราคาดหวังไว้เยอะมากนะ เพราะว่าข่าวที่ออกมาตั้งแต่แรกเนี่ยว่าบ้านหลังเนี้ยมีมูลค่าถึง ยี่สิบ ล้านหยวนเลยนะฮะที่ออกมาในช่วงนั้นนะคิดว่ามันต้องแบบอลังการยิ่งใหญ่แน่ๆเลยอะเพราะว่าของรุ่นพี่ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยบอกได้เลยว่าหรูหราหมาเห่ามากนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าใน vlog เนี้ยน้องๆเนี่ยจะจับฉลากเลือกกันยังไง และใครจะได้อยู่ห้องไหนกันบ้างนะครับงั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ อื้อหือ โอ้อันนี้เป็นชุดที่แบบที่เพิ่งเดินทางออกมาจากเกาะเลยอะ จำได้ป่ะจำแฟชั่นชุดนี้ได้ใช่ป่ะ อืมโอ้โห เฮ้ยแบบห้องโถงก็ไม่แย่นะ <laughs> ลักกี้ น้องนายบอกว่ามีความสุขมากโชคดีมากที่ได้อยู่กลุ่มนี้
太棒了！没有没有。
อ่า To you คืออะไรอะวันเกิดใคร ดูดูดู Lin Mo Lin Mo ไปแทรกไปแทรก อ่า INTO one Happy Birthday
兄弟们，感觉好忙啊！这两天我们在忙什么？你们还记得吗？我都我忙忘了，感觉。
อ่า
这一切好像好像做梦一样。
就是二十四号是总决赛，现在过了两天。
我的天哪，我们过两天了才。
อืม
两天还没有天怎么是两天
ใช่ใช่แบบระยะเวลาแค่แบบวันสองวันเอง
是大家过了一辈子。什么鬼？
<laughs>
哎都闭嘴啊！两天都没睡觉，
没有睡觉，一直在拍。
อืมน้องไม่ได้นอนเลยอะเด็กๆอะจริง
你们拿到手机了吗？没有，我没有，我没有手机。还没手机，还没有装。
ๆ <laughs> ไม่มีทางอ่ะ
没有，没有，都装了，都装了。你们第一个联系的人是谁？
老妈。
我也是。
อ่า
我也是，我妈妈。
แล้วช่วงนี้คือแบบเด็กๆกำลังแบบสมัครไอจีกันนะ
我也是我的妈妈。
จำได้เลยอะตอนนั้นนะแบบโอ้โหฮือฮามาก
你还没跟你妈联系啊？至今。
好像没有。我看大家都跟妈妈关系好好。
嗯，那有人先给爸爸打电话了吗？
อืม
我的妈妈，我的爸爸。
วาตามามาวาตาปะปะ
哎，兄弟们，你们喜欢一个人住还是喜欢就是跟室友住？
อืมอันนี้พูดเรื่องห้องละ
最多的是两个人间。
都可以。我喜欢十二个人一起住。
จีอยู่ในห้องสิบสองคน
中间很大，主要是。
这样
อืม Lin Mo อยากนอนกับ เอ เค ด้วย
你们的房间，我跟刘宇可以牺牲我们的生活。
อ่า
中文有点太好了，
我想，嗯，
ใครใคร
嗯，
ซันต้าแหละขนาดนี้แล้วอะ
Santa，因为呃他 teach me 跳舞。
我叫他，
อืม อย่างเวลาใครที่แบบนอนกับซันต้าเนี่ยก็แบบว่าเออให้ซันต้าสอนเต้นเดี๋ยวเขาสอนร้องเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนยูอย่างอะอ่า
不用说了吧？
干净整洁担当吧。
我是保洁担当。
对，今天刘宇的
หน้าที่ทำความสะอาด
是 clean 担当，保洁担当。
我穿的很保洁。
ชุดได้ชุดได้
看一下。
这样子啊。
干饭担当。哦，干担当特别能吃。
เออใช่ใช่ซันต้ากินไม่หยุดเลยอะ
啊
啊，对对对对对。
那碗呢？
那碗什么？
เออยังไม่ได้ยินเสียงลิกิพูดเลย
担当。
哦，我知道他什么担当，他打鼾担当。
睡觉的时候。
โอ้ยอีกแล้วอ่ะโดนเรื่องกลอีกแล้วอ่ะ
隔离的
แปลว่ากลจริงอะเนี่ยน่าจะกลหนักจริง
哎，Mika， Are you 你比比刘宇干净吗？
อ่า
Who is more?
ชีได
Wait, but I'm clean in like a really germ germaphobe way. Like germs, I'm scared.
อืม
哦，他是他是那种他怕细菌和就是那种
Like germs.
洁癖担当啊，这是。
小九，小
没有，我不用，我是正常的。
เป็นคนปกติ
不是，
我没有什么特别。
是噪音担当。
ว่าชอบเสียงอะชอบสำเนียงน้องมากอะ
什么担当？
我也没想好养鸡担当吗？
养什么鸡呀你？
อ่า
养个鸡。
你真养啊？
你养五只在后面，每天不带
真的可以养，给它围栏围起来。就是你养了鸡之后，这个地方会充满人气，就是
啊
我不想闻到那个气。
ไม่เอา
味道，那不是充满人气，
那是你们俩不让他做饭吗？当时
咱们好不容易到了城市，咱能别往农村干不？
อ่า
啥担当？
我做饭，
厨师担当
我跟他 battle，
对
我在这 battle，还有米卡。
就多来一点厨师担当。
哎，你看，米卡做日式的，你是啥菜？营口式。
什么营口的？我是
อ่า
哦，让他西
โอมิกาทำอาหารเป็นด้วยเหรอ
我是我是西南菜，西南菜系。
哎，我不服啊！我不服，这事儿我不服
อ่า
啊！
他也他也做的很好。
哎，你
เออใช่ใช่เจอยู่ทำอาหารได้
好吃吗？
好吃。
我我这事儿我不服。
Battle
你是哪个派系的？
我张张系。
那不是。
但是我想是吃，我是一直饿担当，因为因为我一直在吃零食，一直在吃水。
ไม่ได้เลยนะพูดเรื่องกินนี่คือแพทริกต้องมาเลยนะ
那个如果要换灯泡，
身高担当
啊，对，修理工担当，
修理工，修理工，修灯，修灯的，修灯担当。
我可以是任何担当。
OK，你做饭吧，哪里需要哪里。
除了做 饭。
You can cook.
我是什么担当啊？不，我是大巴。
I am the speaker.
我是玄关，我是这里玄关。
哎，玄关的。
对，我现在在玄关，因为每次就是很多人叫不起床的时候，都是我去催别人起床。
是的他真的把所有人 Q 过来。
因为 A K 从来不需要妆，从来不需要发，从来不需要洗澡，就是他
ไม่เคยทำนะ
好吗？我一个通病的
A K 是可以
เผาแรงมาก
他可以为了准时放弃任何东西。
อ่า
这一点是
他他会是
อ่าอ่า
他每次都是第一个到，
对，
他所有都是第一个。
เอเคต้องต่อเวลานะ
明明是在夸
你们少吃点
โอ้ยเอเคน่ารักอ่ะ
非常重要的时刻要来临了，我们要选择每个人创作一个
อ่า
我们专属于 Into One 的手势。
มา มา มาแล้วมาแล้ว
很很难，这个
คือจริงๆอ่ะมันมันจะมีแบบมีแบบ spoil ออกมาเนาะว่าแบบใครได้อยู่ roommate กับใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูว่าจริงหรือเปล่า
变五个，
OK。
Into one，
OK。 Into one, into one。
อะไรอ่ะ
Into one，
เอาท่า Into One
这太难了，这个。
เอ๊ะ
那起飞了怎么办？
立完立完，给我们一个 choreo。
对呀，
变舞变舞变舞。
อ๋อให้รีวาเป็นคนคิด
为什么？
Because we have to think of something.
我有两个 like into one 啊，in into one，还有 into one。
Into one。
你呃，米卡米卡说了，
ต้องขัดอย่างนี้ก่อนนะ
这个好。
มัน
其实我也喜欢这个，因为它有一个开的过程，它有个开合，
โอ้โห ไม่ 开合
开
开
开
合โอ้ยต้องหันแล้วนะ
这个要太奇怪了。
没关系，这是一个一个过程。
这个很
อ่ะเอาขวาเอาขวาไว้ล่าง
起一点。
对，这个很酷。
เอาขวาไว้ล่าง
干净一点。
这个像兄弟之间的这种感情。
Fighting fighting
Fighting อ่ะ
很坚韧的那种感觉。
ขวาไว้ล่าง
有力量，
有
有力，more 有力。
โอ้
一起试一下。
所以我觉得
我们先第一遍口
เอายัง
慢一点，
พร้อมแล้วเนี่ย
It's very
脉搏对脉搏，就是我们血液对血液。
啊Blood to blood.
来，准备，大家好，我们是
Into one ว้าว Into one
灵魂炸裂。
Into
接下来我们要进行一个更好玩的 part，就是你们最关心
อุ๊ยโดนไมค์หลายรอบมากเลย
最关心的，终于要决定谁住在哪个房间了。这上面写着 A B，应该是我们有两两栋。
อ่าอื
Wait, what? What?
这是 A，这是 A。
Oh my god.
Okay, enough.
โอ้จับฉลากกันหมดเลย
我们一起啊！一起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 。Three, two, one,
show your card。看一看，哎，我是什么？哎，有音乐。
飞。哎，我想要你那间。
我ดูยากอ่ะ
哎，这个是哪一间啊？
那间。哦，刘宇。
ไอ
我跟周冬雨一个屋子是吗？
อ๋อหลิวหยีกับเคอหยีอยู่ด้วยกันเหรอเฮ้ยนอกนั้นไม่มีใครเหมือนเลย
我的天哪！没有
อ่ะอันนี้เหมือนกัน
给我。
ขอเปลี่ยน
好，接下来就要去看我和周冬雨的房间啦。
House B อ๋อมันมีเป็นสอง House ใช่ป่ะ House A House B โอ้
平平无奇，对吧？但是你们看一下
ห้องโล่งมาก
看看
โอ้
这是唯一唯一一个有浴缸的。
โอ้ยห้องดีมาก
我的运气。
คือหมายถึงว่าแบบห้องรวมๆคือดีมากอ่ะ ใหญ่มาก
我们去看赞多的房间
แต่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย
走走走，赞多的。
ห้องซันตา เดี๋ยวนะ แอบเห็นเก้าอี้ เก้าอี้คืออะไร
你好，你好，你好。
เอานอนคนเดียวนอนคนเดียว
学
习中文。
อืม
睡觉。
อันนี้ของ House A
这个像谁？这个像奥斯卡，那个在在巴西的房间。
อ๋อ ห้องของออสการ์ที่บราซิลเคยดูป่ะจำได้ป่ะ เหมือนเหมือนมันจะทึมๆอ่ะ
这个好爽，这是我的，我的，我要买一个桌子放在这里，做音乐就做。
อ่านี่ห้อง เอ เค เหรอ
看一个，来，我的妈呀！不行，
ห้องน้องนายปะ
不行，
อุ้ย
不行！
但是但是我说实话，
ทำไมห้องกันแบบนี้
你知道吗？但但是我跟你讲，其实你这个是最好的，为什么？
哦，你一个人就顶个下面都是你的
เมื่อกี้มาเปิดหน้าต่างไป มันเป็นกำแพงอ่ะ
The whole yours actually.
哎，小九，你有花园哎。
那个房子太土了。
Imagine living with me. Imagine how much
เออเออเออ
learn.
ไปกันเลย
How much
โอ้ยโอ้คู่นี้น่ารัก
You can be with me. Him, Bo Yuan.
你先去看，
What?
เอ้า
先去看 B 吧。
先去看
มิกาทำไมไม่ตบออก
好，我们看 B 吧。
我先看 B。哇，开门！
哈哈。
อ่าอ่า House B House B
Where's my room? Where's my room?
ห้องมิกาเหรอไหนโอ้ ย
Mika。
โอ้ยสงสารน้อง
What the? What is this?
อุ้ยทีวี
What is this from?
โอ้ยทำไมยังมีทีวีแบบนี้อยู่อีกอะ
Oh,
โอ้ยสงสารน้อง
哎，我不知道，我真的喜欢。
โอ้ยทำไมแบบเป็นอย่างนี้อ่ะ
不是，这个表情没有。
โอ้ยแบบสงสารมิกามากอ่ะ
你看，
โอ้ย house B แบบห้องเล็กอ่ะอันนี้ห้องใครห้องหลินโม่เหรอ
我的妈呀，这是我的！哈哈。
โอ้ยดูหน้ามิกาดิโอ้โอ้ยห้องจีหยวนแบบดี
张嘉元，
โอ้ยจีหยวนดีมาก
这才是真正 king 的房间。
เออ that's true king
我宁愿是你我运气王。
เฮ้ยดีจริงดีจริงเอา I can give anything ยอมทุกอย่าง
哇，还好，哎，我喜欢。
โอ้ห้องแพทริกว่าสงสาร
那个，
คือมีปั๊มหัวใจ
以后你的床是泰国风。
เอาไทยสายเบสเอาไทยสไตล์ตรงไหนอ่ะ
我去看一下我的房间。
เฮ้ยแต่ห้องแพทริกแบบสไตล์แบบหรูหรามาเห่ามาก
都要哪个爷爷睡的地方？
你想给我换吗？
ห้องพี่โปหยวน
我不玩了，这个。你喜欢吗？
好吧。
ห้องแกนป้า
但是你可以一个人享受整个 basement，几家欢喜几家愁。
โอ้ยแบบน้องนายเฟลสุดเลยอ่ะ
Do you want to change with me? What's you? Where? Upstairs. Three. Wait, I want to see.
Third floor อ๋อลินโมจะขอย้ายเห รอ
Let's go, let's go, let's go. Show me, show me, show me.
Do you want to exchange? You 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 can think about.
Wait. Let me think, let me think.
How's my
โอ้ยลิน โมคือน่ารักมาก
You have to share with Patrick.
So do you want to exchange?
等一下。
是真喜欢。
如果
嗯。
如果我的宿舍这个，I take this. No one else can use, only me.
อ่า
哦，OK OK。
อยากแบบอยากใช้ห้องน้ำคนเดียวอ่าอ่าอ่า
哎，我去我知道。
我喜欢这个。
ไม่โวยวายแล้วไม่โวยวายแล้ว <laughs> อยู่ห้องนี้ก็ได้
你看，别人看到我的东西之后，
เฮ้ยแต่ห้องเล็กจริงอ่ะ
对不起。
没网叫。
ห้องมิกาเล็กมา ก
I like this. This room, only this.
แต่ห้องน้ำส่วนตัวนะ
This takes half the room. 这个占了一半，所以我不喜欢。
อาจจะ like it <laughs> เอ็นดูเนาะ
小九，
เสียเจล ชอบเสียง เอ เค เวลาแบบเรียกนายมากอะ
干嘛？
小小，你要是嫌弃你房间的话，你愿意跟我换吗？
谁想换房间的举手。
想跟我换房间吗？
Want to exchange?
我。
ว่าลินโม่
我觉得我就是创造一个史上选宿舍最美的一个人，就没有之一啊！
我觉得我是最强的那个人，就没有之一。
ใช่ลินโม่
最大的
ลินโม่บอกเออเออเออ
最美是他
มีแบบเขาเรียกว่าอะไรเคยมีความหลังกับการเลือกห้องมาแล้วไง อยู่ที่ไหนก็ได้
再过一个星期看看谁美。
行啊，看看谁美。
อ่า
这句话我比较不信，你不知道为什么。
Battle battle battle。
放心，没关系，我们
Relax relax
你知道吗？我到那个运动中心选到十二人间的时候，一开始我也是这种心情。
哎呀，差不多一样。
听不懂。
但是到后面慢慢你就会发现，你会苦中作乐。
你知道吗？那个你你知道那个时候是苦中作乐吗？
都别说了吧，我觉得房间是哈利波特曾经在他姨妈家住的房间一样。那这样，那既然大家都不想换了，是不是？
那就
那就
We can settle down.
回房休息了，就去睡觉
尘埃落定了。
真的，
啊
真的，
睡觉了。
我们可以休息。
我，你可以，你可以睡觉。
走了。
拜
谢谢你们，谢谢。没拿这个了，
อะไร
因为就是怎么说呢，我的房间不是那么好
ห้องไม่สวย
看。
เอาไป
在这里吧。
Let's go let's go
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
拜拜，let's go 拜拜，晚安。
โอ้สงสาร
拜拜，小九。
你愿意跟我换房间吗，小九？
โอ้ยลินโมนี่คือแบบลินโมน่ารักมาก จบแล้วเหรอ จบแล้ว เอาล่ะสำหรับ volume สองก็จบลงแล้วนะคะบอกได้เลยว่าโอ้โหมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงฮาจริงๆอ่ะคือเราจะหัวเราะกับน้องดีไหมอะคือแบบห้องน้องแต่ละห้องคือ มันมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วมันดูเป็นแบบห้องเช่ามากๆ เราคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะต้องมีคอนเทนต์หรือมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้น้องๆเนี่ย renovate ห้องแน่นอนเลยอะเพราะห้องมันดูแบบ มันเราไม่รู้จะพูดยังไงอะคือห้องมันไม่โอเคอะในความคิดเรานะ คือบางที น้องๆเองต้องไปทำงานเหนื่อยใช่ปะแล้วพอกลับมาเจอห้องที่แบบโอ้ยแบบ มันไม่มีอะไรแบบนี้มันจะแบบเออไม่ลื่นลมหัวใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างในห้องซันตาถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะมันมีเก้าอี้สีส้มอยู่ตัวหนึ่งอะซึ่งมันไม่เข้ากับอะไรทั้งสิ้นเลยอะเออและที่น่าสงสารที่สุดก็คือน้องนายของเรานะคะโอ้โหห้องน้องนายคือ เปิดหน้าต่างออกมาแล้วมันเป็นแบบกำแพงอ่ะมันแทบจะไม่มีวิวอะไรเลยอ่ะชั้นล่างนั้นอ่ะเออสงสารน้องเหมือนกันนะแล้วคือแบบน้องเองน้องคาดหวังมากๆเราคิดว่าน้องน่าจะทำการบ้านมาก่อนว่ารุ่นพี่แต่ละปีที่แบบมีบ้านพักมาอยู่กันอ่ะมันเป็นยังไงใช่ไหมพอน้องไม่เห็นห้องตัวเองคือน้องแบบโอ้ my god แบบโวยวายทั้งคลิปเลย <laughs> เสี่ยวจิวของเราอ่ะส่วนมิกาเนี่ยเหมือนตอนแรกเราจะดูว่าเฮ้ยน้องไม่โอเคกับห้องนะแต่พอทำไปทำมาแล้วพอรู้ว่าตัวเองได้ห้องน้ำส่วนตัวด้วยเออทุกอย่างก็ลงตัวน้องก็แบบ happy ไม่ย้ายห้องแล้วอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้เหลือน้องนายคนเดียวที่แบบโอ้ bad lucky มากกับห้องนี้ซึ่งหลังจากนี้เราคิดว่ารายการเนี่ยน่าจะให้น้องๆเนี่ยช่วยกัน renovate ห้องตัวเองเอาแบบที่ตัวเองอยากอยู่อะสไตล์ไหนที่ตัวเองชอบสามารถจัดแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะต้องมี challenge แล้วก็มี content ออกมาให้เราได้ดูอีกแน่นอนเลยนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าน้องๆเนี่ยจะตกแต่งห้องกันยังไงบ้างแต่อันนี้เป็นการคาดเดาล้วนๆนะไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่เราคิดว่าน่าจะต้องมีอ่ะคือน้องๆไม่น่าจะอยู่ห้องแบบนี้กันไปตลอดอ่ะเอาล่ะก็สำหรับคลิป Volume ทู Wow ของ Into One ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ยังไงเรามารอติดตามกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับและถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อาร์มด้วยนะวันนี้อาร์มไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ